หืมเนื้อ หืม อากาศมันร้อนเลยไม่อยากกินดิบไง เลยสะดุ้งซะหน่อย อืม เพื่อนๆหออืม กระเทียม อืม สวัสดีจ้าวันนี้หนูนาจะพามากินปลาส้ม ปลาส้มทอดเดี๋ยวจ้าหนูนาไม่ได้ทอดมากดอกทอดแบบสะดุ้งสะดุ้งอ่ะแล้วก็ข้าวเหนียว นี่ ข้าวเหนียวร้อนๆอู้ข้าวเหนียวใส่ย่อคือเกา ปั้นๆนี่ไง กระติบสวยมาก หนูนานึ่งเอง ข้าวเหนียวร้อนๆกินกับปลาส้มคึดอยาก มีกระเทียมหัวหอมแล้วด้วยจ้ะ ทอดนานไม่ได้นะมันเละเพื่อนๆ หืมเนื้อ หืม กระเทียมหัวหอม อากาศมันร้อนเลยไม่อยากกินดิบไง เลยสะดุ้งซะหน่อย อืม เพื่อนๆหออืม กระเทียม อืม ร้อน ตุ้ย หอมแดง กินทั้งก้างจ้ะ ร้อนมาก หนูนาลองกินดิบดูแล้วไม่คาวนะ แต่ อากาศมันร้อนไง อืม เป็นตัวตัว อื้อหือ มาบ้านร้อน สิวขึ้น ฝ้าขึ้นเกลื่อน มาเด้อพี่น้อง ใส่กางเกงสองชั้นน่ะ กระเทียม ชิมไหม <coughs> กระท้อนกระทอมกระทอมกระเทียม แค่คอ มาเด้อพี่น้อง สุภูสุคน
อยู่ร้านพี่ต้อม
อ๋อ
นั่งกินเบียร์ ออกไปหาอยู่
สะดุ้งสะดุ้งนะเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆ สั้นๆง่ายๆด้วยจ้ะ ร้อน บ่ายสี่ หนูนาจิลาแล้วเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe <laughs> เลือกปากเดี๋ยวเดี๋ยว หนูนาจิลาแล้วเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูนาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า